สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศทะเลหมอก มีสายข่าวบอกว่า นี่บรรยากาศตอนนี้ที่เราอยู่ ว้าว ขาวไปหมดเลยนะ บอกว่าม่อนสนตอนนี้สวยมาก แต่ก่อนไปเก็บบรรยากาศตรงนี้ก่อน นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 9 องศานะครับ เช้านี้ ไม่เย็นมากเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ 9 องศานะ มา เพื่อการเสียเวลาเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศที่ม่อนสนกัน หวังว่าเราจะเจอทะเลหมอกแบบอลังการกันนะครับ ไปตามกันไปครับ อิคคิวซังไม่ได้ไปด้วยนะครับ อิคคิวซังเปลี่ยนผ้าเตรียมตัวไปโรงเรียน วันนี้พ่ออิคคิวซังฉายเดี่ยวอีกแล้วครับ ถึงแล้วท่านผู้ชม ทะเลหมอกที่คิดถึง ท่านผู้ชมดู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  หลังจากฟ้าหลังฝน บรรยากาศที่เราเจอก็คือ ทะเลหมอกอันกว้างใหญ่ นี่ ตอนนี้เราขนาดเราอยู่ข้างในนะ หลังแวบๆเองนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปฝั่งทางด้านนี้ ฝั่งทางพี่ทหารฝั่งนี้ ตรงฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางฝั่งนี้นะฮะ สามารถเดินเข้าไปชมวิวได้นะ นี่ วันนี้หมอกสวยทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งทางด้านโน้นก็สวย ตรงไร่ชาก็สวยนะ นี่ฝั่งด้านนี้ก็สวย ไม่รู้ว่าพี่เขาจะให้เข้าไปหรือเปล่า เข้าไปชมวิวได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่ฮะ พี่เขาใจดีครับ เข้าไปชมวิวได้ ที่แน่ๆวันนี้หมอกอลังการมาก ขอบคุณครับ นี่ดู นี่คือความอลังการของบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้า ของดอยอ่างขางของเราวันนี้ โอ้ มันเป็นอะไรที่อยากจะบอกว่าสุดยอด มันเหมือนแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดของโลกเราเลยนะ <laughs> ดู โอ้โห ท่านผู้ชม ดู มันคือโคตรอลังการ วันนี้ว่าจะไม่ขึ้นมานะ เพราะว่าวันนี้มีคลินิกเบาหวาน แต่ขอพี่ๆเขาบอก ผมขอขึ้นไปเถอะ เพราะว่าไม่ได้เห็นบรรยากาศทะเลหมอกแบบอลังการแบบนี้มันนานมากแล้วนะฮะ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาเลยทีเดียวท่านผู้ชม ตอนนี้นี่ฮะ เราอยู่ตรงบริเวณฐานปฏิบัติการนะฮะ กองร้อยทหารม้าที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพนั่นเองนะครับ ก็คือฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางท่านผู้ชม มุมที่ผมอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปมุมฝั่งนู้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไป แต่ขออนุญาตท่านผู้ชม ชมบรรยากาศฝั่งนี้ก่อน ว้าว นี่ไม่มีอะไรที่แบบ บอกได้เลยว่ามันสวยมากท่านผู้ชม นี่เก็บภาพ เก็บภาพ ต้องได้บรรยากาศ นี่ท่านผู้ชม ว้าว แสงพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า คือ พี่เขาบอกว่า เช้านี่หมอกสวยมากเลยไม่ขึ้นไปเหรอ พี่ที่เขา เป็นผู้ป่วยนะ แล้วก็ บอกว่าไม่ขึ้นไปเหรอมันเป็นชั้นๆๆเลยนะนะพี่โอ้โหพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บหูผึ่งเลยท่านผู้ชม <laughs> ยิ่งกว่าหมาน้อยอีกนะเนี่ย นี่บรรยากาศโอ้โห ไม่มีที่ไหนเปรียบได้เลยเช้าวันนี้นะโคตรสวยเลยท่านผู้ชม นี่คือทะเลหมอกแห่งปีเลยนะที่แบบ มันสวยอลังการแบบนี้ ดูนู่นคือยอดเขาใครที่ขึ้น ดอยหลวงเชียงดาว เราก็จะ โอ้ย หวัดถามหาท่านผู้ชม ทะเลหมอกวันนี้ไหลเข้าแอ่งสุยถังเห็นลิบๆฝั่งโน้นนั่นก็คือดอยหลวงเชียงดาวนั่นเองเมื่อวานก็น่าจะประมาณนี้แหละแบบนี้แหละแต่ว่าหมอกมันไม่ได้กดลงแบบนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อวานตอนเราไปไร่สตรอเบอรี่เราจะเห็นบรรยากาศเป็นวิวเป็นแอ่งลงไปแบบนี้เลยแต่ว่าเรายังอยู่ ท่ามกลางหมอกแบบนี้อยู่เลยไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นะแต่วันเนี้ย มันกดลงมาแบบ โอ้โห โคตรเลยท่านผู้ชมโคตรสวยอะ เนาะ ไม่มีอะไรสวยเท่าวันนี้ละ วันนี้คือบรรยากาศอลังการทะเลหมอกจริงๆบรรยากาศ ทะเลหมอกแห่งปีเลยนะฮะเนี่ย ส่งท้ายปี 2567 นี้ นี่ฮะบรรยากาศที่ฐาน ปฏิบัติการดอย Angkhang นั่นเองนะฮะ บรรยากาศดีนะ นี่มีจุดให้เรายืนแบบนี้ด้วยนี่ โอ้ ว้า มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศมุมนี้นะท่านผู้ชม หลังป้ายหลังป้าย ดู สวยงามตามท้องเรื่องครับ ดู สวยมาก ใช้คำว่าสวยเปลืองจริงๆวันนี้ <laughs> เปลืองสุดๆดูครับบรรยากาศสุดยอด หนาวดี สวยด้วย ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร อิจฉาไหมนะท่านผู้ชม ใครอิจฉายกมือขึ้น แล้วก็รีบขึ้นดอย Angkhang เลย เราจะได้บรรยากาศแบบนี้กันเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปตรงมุม นู่นด้วยที่ระเบียงวันนี้ที่ม่อนสนน่าจะไม่ค่อยมีคนนะ มาแล้วอย่าลืมถ่ายเนี่ย ฮัก Angkhang นี่นะ มุมโปรดของตากล้องทั้งหลายเลยละ นี่ยังไม่ได้กดชัตเตอร์เลยเนี่ย มีแต่อัดคลิปอย่างเดียวเลยเช้านี้ เนาะ โอ้ สวยงาม ไม่มีที่ติเลยฮะท่านผู้ชม มา เราอยู่ตรงบริเวณลานชมวิวละ ฮัก Angkhang นั่นเอง ดูท่านผู้ชมบรรยากาศเช้าวันนี้ วันนี้เสียดายอิคคิวซังไม่ได้มาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าอิคคิวซังต้องไปเรียนหนังสือนะฮะ ภาพไทม์แลปเราจะไม่ได้เก็บให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ เนื่องจากว่ามันใช้เวลานานนะ เดี๋ยวจะเป็นไลฟ์สดเอาแล้วกันเนาะ ดูบรรยากาศหมอกกำลังไหลขึ้นมาแบบดีเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเจาะลงไปแบบนี้ เราจะได้เห็นบรรยากาศสวยๆที่อยู่ด้านล่างกันแบบนี้เลยนะฮะ บรรยากาศเช้าวันนี้ โอ้ วันนี้คนน้อยด้วยนะ พอคนน้อยปุ๊บ บรรยากาศแบบนี้มา วันก่อนคนเต็มเลย แต่มีแต่หมอกแล้วก็ฝน เช้านี้ได้บรรยากาศโคตรดี วิวโคตรได้ เดี๋ยวเราไปฝั่งทางด้านม่อนสนกันสักหน่อยนะฮะ ไปชมบรรยากาศฝั่งนู้น เราก็จะเห็นวิวสุยถังด้วย นู่นหมอกไหลปิดสุยถังหมดละ แล้วก็มาทางฝั่งด้านนี้เราก็จะเห็นหมอกที่อยู่ทางนี้นะ วันนี้ที่ไร่ชาไร่สตรอเบอรี่ก็สวยนะครับ ทะเลหมอกมีเหมือนกันเด๊ะเลย หมอกชุดนี้นะฮะที่มันอ้อมไหลลงไปที่ไร่ชาด้วยนะ โอ้ อุณหภูมิเช้านี้ก็ 9 องศา ไม่หนาวเท่าไหร่ บรรยากาศกำลังดี หนาวนิดๆ ใครที่มาเที่ยววันนี้นะฮะ สวยดังใจไม่มีที่ไหนติละ มาแล้วไม่อยากกลับ เพราะว่าได้ชมบรรยากาศที่อยากจะบอกว่าอลังการงานสร้างสุดๆเลยครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามให้เราได้ชมกัน นู่นดอยหลวงเชียงดาวก็ใช่ย่อยนะฮะ อยู่นี่เราสามารถมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวได้อย่างชัดเจนเลยนะ ซึ่งเขาจะอยู่ไม่ไกลจากดอย Angkhang นะฮะ ถ้าวันไหนฟ้าเปิดแบบนี้ดูวันนี้ท้องฟ้าโคตรแจ่มเลยท่านผู้ชม ไม่มีเมฆสักก้อนเลยนะ ดู ฟ้าเป็นสีฟ้า โอ้โห สุดยอด สวยงามตามท้องเรื่องครับ เช้านี้ที่ Angkhang วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2568 นั่นเองนะฮะ ตอนนี้กี่โมง ท่านผู้ชมชอบถามว่ามาถ่ายตอนกี่โมง ผมมาถึงตอน 7 โมงนะ ตอนนี้ 7 โมง 21 นาที ผ่านมา 21 นาทีละ ยิ่งสายหมอกมันก็จะยิ่งดันตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็สายๆนู่นวันนี้น่าจะประมาณ 11 ถึงเที่ยงแล้วฮะ ที่ตัวเมืองด้านล่างจะเห็นแสงแดดยามเช้านะ วันนี้ข้างล่างจะไม่มีโอกาสได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าแน่นอน ถ้าไม่อยู่บนยอดภูหรือว่ายอดเขาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปตรงฝั่งนู้นกันอีกสักนิดนะฮะ ตรงม่อนสนนะ คนไม่เยอะ มีโอกาสมาเที่ยวฝั่งนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาท่านผู้ชมมาฝั่งทางด้าน ม่อนสนกันสักหน่อยเมื่อคืนคนน้อยนะ ดูจากเต็นท์ที่มี ที่แน่ๆคือ บรรยากาศทะเลหมอกเช้าๆจะสวยกว่านี้นะตอนแสงขึ้นมาแบบ เช้าๆนะท่านผู้ชม พื้นยังแฉะอยู่เลยนะท่านผู้ชม โอ้โหบรรยากาศวันนี้ มันอลังการ งานสร้างมากเลยทีเดียว เดี๋ยว คลิปของเรายาวอีกแล้วนะฮะคลิปม่อนสน วันนี้วันที่7นะแต่ขออนุญาตนำลงให้ท่านผู้ชมดูวันที่18แล้วกันเนาะยามเช้าพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่มีคลิปลง <laughs> มาวันนี้มาขวายไปหน่อย <laughs> วันนี้งามขนาดนะตอนที่แดดกำลังออกกันเนาะ เสียดายมาช้าไปหน่อยท่านผู้ชมถ้ามาเช้าอีกหน่อยนี่ คืออยากจะมาตั้งแต่เช้าแต่ว่ามันยังติดภารกิจอยู่ในก็เลยมาไม่ได้ท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไร ถ้ามาเช้าเราก็จะถ่ายอะไรไม่ค่อยได้อยู่ดีนะเพราะว่ากล้องมันต้องใช้แสงนะ เดี๋ยว ว้าวอลังการงานสร้างตอนนี้เราอยู่บริเวณ ลานกลางเต็นท์ดอยอ่างขางม่อนสนหรือว่าลานม่อนสนนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวบรรยากาศโคตรดีอะ เดี๋ยว ตอนนี้เดินจนร้อนแล้วนะเมื่อกี้ออกมา9องศา ตรงยอดตรงนี้น่าจะประมาณ10กว่าละเพราะว่าแดด ออกแล้วถ้าเราบอกว่าแดดออกคือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยว สุดยอด เต็นท์เต็มไปด้วยนะน้ำหน้าเต็นท์นะท่านผู้ชม เดี๋ยว สวยงาม ตามท้องเรื่องครับ ดูบรรยากาศต้นนางพญาเสือโคร่งของเราก็บานแล้วนะ นี่ สวยสวยสวยไว้สายเข้าแต่เช้าเลย ขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งนะครับ ชมต่อท่านผู้ชม แม่หอมมาม่าจังเช้านี้ <laughs> หอมมาม่ามาก <laughs> นี่กลิ่นที่ชาวแคมป์นี่ต้องได้กลิ่นนะฮะ เพราะมันหอมมากท่านผู้ชมมาม่าหมูสับ หิวยามเช้าแล้วนะเนี่ย ดูบรรยากาศเช้านี้โอ้โคตรอลังการงานสร้างท่านผู้ชม สวยงามมากท่านผู้ชมพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะฮะ แต่ว่ายังสวยมันฮะเหมือนเดิมนะครับอ๋อมีคนถามว่าเจ้านก กินปลีมาหรือยังมาแล้วท่านผู้ชมเต็มต้นเลยนะ แล้วแว่นตาขาวก็มาแล้วด้วย ดอกนางพญาเสือโคร่งมันเริ่มบานนะครับมันก็เลยทำให้เจ้านกพวกนี้เริ่มที่จะ มา หาน้ำหวานทานกันแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนหน่อย ขึ้นไปชมบรรยากาศมุมสูงดีกว่าเพราะว่า มุมมันต่ำไป เรามองไม่เห็นมุมกว้างแบบสูงๆเนาะเพราะมันโดนต้นไม้บัง ไป
สุภาพทุกคน
นี่ ต้องไปมุมนี้ท่านผู้ชม นี่ ดู สวยงาม อ่ะเรามาว่ากันเรื่องเต็นท์กันสักหน่อยนะครับ ใครที่เข้าไปจองในเว็บไซต์อุทยานไม่ได้แล้วนะครับ วันที่ต้องการไม่ได้หรือว่าไม่ขึ้นภาพหรือว่าไม่ขึ้น ข้อมูลของโซน 3 ดอยอ่างขางในเว็บของอุทยาน แสดงว่าวันที่ท่านต้องการมันเต็มนะฮะดังนั้นมันก็เลยไม่มี เต็นท์ให้เราเลือกนะฮะส่วนเต็นท์ที่เขาเตรียมไว้สำหรับ ให้กับคนที่กางก็น่าจะเป็นแถว ล่างนี่นะฮะสองแถวนี้เท่านั้นนะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็นของอุทยานนะฮะที่เอาไว้สำหรับ walk in โซนด้านนี้ ดังนั้นใครมาก่อน นะฮะ ช่วงเวลานะฮะไม่เกินบ่าย2โมงก็คือ 14.00 น.ท่านจะได้เต็นท์แน่นอนนะครับ ดังนั้น มาถึงให้เร็วนะครับ เราก็จะได้เต็นท์แต่ถ้าเรามาถึงช้ามาถึงค่ำหรือว่ามาถึงสาย เย็นๆไปเลยเงี้ยเราก็จะ ไม่ได้เต็นท์ตามที่เราต้องการนะครับ เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นเต็นท์ลายพรางนะฮะที่เขา จองในเว็บไซต์อุทยานนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นเต็นท์ให้ walk in นะฝั่งนู้นอ่ะจะเป็นเต็นท์จองเนาะดังนั้นใครที่จอง น่าจะไม่ใช่ฝั่งนี้เหมือนจำเมื่อกี้บอกว่าเป็นฝั่งนี้ผิดเป็นฝั่งนู้นที่เป็นเต็นท์ลายพรางนะครับ ดังนั้นใครที่ จะมานะครับสำหรับ walk in ในเว็บไซต์ไม่มีให้จองแล้วนะ ให้มาถึงก่อนบ่าย2โมงเราจะได้บรรยากาศ แบบนี้นะครับ แน่นอนนะฮะได้เต็นท์แน่นอนเต็นท์เปียกนะ หลังจากที่ฝนตกนะแต่วันนี้โดนแดดเผาแล้วน่าจะดีขึ้น โน่นส่วนเต็นท์โดมนะครับเต็นท์โดมฝั่งนู้นจองในเว็บไซต์อุทยานได้เลยนะครับ ถ้ามันมี มันก็จะขึ้นให้เรานะครับ อยู่ราคาแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ ว่าราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ มันก็จะมีเต็นท์โดมหนึ่งหลัง ห้องน้ำส่วนตัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 2,000 บาทนั่นเองนะครับ นี่ข้อมูลคร่าวๆณจุดชมวิวม่อนสนนะครับ แต่ว่ามันเลยอยู่แค่2หลังนะครับ หลังนั้นมันพังไปนะ ดังนั้นใครที่ได้หลังโน้นอ่ะบรรยากาศจะดีมาก อยู่ด้านหน้าแต่เขาถามว่าเอาเต็นท์วางข้างๆได้อีกไหมมันวางได้นะ ดังนั้นใครที่มากันหลายคนจองได้หนึ่งหลัง ก็เอาเต็นท์มาเสริมเองได้นะครับ เนาะ choice เล็กๆน้อยๆนะฮะบรรยากาศเช้าวันนี้ เช้านี้ที่อ่างขางนะครับ เราเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ยามเช้าแบบนี้อีกแล้วนะครับ เสียดายเนาะอิคคิวซังไม่ได้มาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอิคคิวซังต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะครับ 7:30นี้ต้องอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะฮะเลย มาด้วยไม่ได้ฮะ เนาะบรรยากาศเช้าวันนี้โคตรสวยเนาะ อยากจะไลฟ์ให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยเลย เดี๋ยวขอดูอุปกรณ์กันนะว่าพร้อมที่จะไลฟ์หรือเปล่านะ <sighs> เช้านี้ บรรยากาศโคตรดี วิวโคตรได้ หมอกโคตรสวย ฟ้าหลังฝนย่อมสวยเสมออย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับ หลังฝนตกหลังพายุผ่านไป อะไรอะไรดีๆ มันก็จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนาะ นี่ก็คือสัจธรรมที่เรา มักจะได้เจอ ในชีวิตของเราอย่างจริงๆเนาะ เนี่ยแนวต้นสนแบบนี้สวยเดี๋ยวเราขึ้นไปหน่อยไหม นี่ หายใจได้เต็มปอดมากท่านผู้ชม วันนี้ใครที่นอนเป็นชาวแคมป์อยู่ที่นี่นี่คือ เขาโคตรโชคดีกันเลยทีเดียวครับ ทำไมถึงโคตรโชคดีเพราะว่าตื่นเช้ามาแล้วได้เจอบรรยากาศแบบนี้ มีใครบ้างจะไม่โชคดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนคนที่มาเจอฝนนั่นคือโคตรโชคร้าย บอกจริงๆนะว่าโคตรโชคร้ายว่าอุตส่าห์วางแผน ทำ plan อะไรขึ้นมากันแบบ ยาวนานอ่ะบางคนเตรียมแผนที่จะขึ้นมา Angkhang เนี่ยเป็นเดือน2เดือนนะฮะ พอขึ้นมาแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้บางทีมันก็ fail เหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรฮะดอย Angkhang มาอีกเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ที่ว่าเราจะพร้อมมาอีกเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะฮะท่านผู้ชม ดังนั้นใครที่มาแล้วผิดหวัง มาใหม่ รับรองว่าแต่ละครั้งที่มา ความประทับใจมันก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ บรรยากาศเช้าวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าที่ดอย Angkhang เราที่จุดชมวิวม่อนสนแล้วก็ฐานปฏิบัติการดอย Angkhang ซึ่งอยู่ฝั่งด้านนู้นใกล้ๆกันนะฮะ วันนี้พาชม2จุดกันเลยทีเดียวนะครับกับบรรยากาศยามเช้าของดอย Angkhang เช้าวันนี้เนาะ ไว้คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้นะครับ รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ดอย Angkhang แดนมหัศจรรย์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ